วันนี้ก็จะเป็นงาน TISA Pro Talk นะครับ ก็คือ Pro ก็คือ Professional นะครับ ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในหัวข้อ Security Trend Update สองพันสิบเอ็ด จัดโดย Thailand Information Security Association หรือว่า TISA นะครับ วันนี้ผมรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับ ผมชื่อสุรชัยเฉลิมพันธ์นะครับ อยู่หน่วยงานเอ่ออยู่บริษัท พี ที ที ไอ ซี ที อยู่ฝ่าย Compliance Process and Risk Management นะครับ ปัจจุบันก็มี Certificate หลาย ๆ ตัวนะครับ บางท่านอาจจะคุ้นเคยอยู่ในแวดวงเดียวกันนะครับ เช่นพวก ซี เอส เอส แอล พี ซี อี เอส อี ซี เอส เอ แอล พี ที แล้วก็ ไอ อาร์ ซี เอ เกี่ยวกับ ไอ เอส โอ สองพันเจ็ดพันหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ปกติก็จะเป็นอาจารย์สอนที่เรื่องเกี่ยวกับพวก security awareness นะครับ เป็นภัยใกล้ตัวเกี่ยวกับ user นะครับ แล้วก็เป็นพวก security assessment pen test อันนี้เป็นประวัติโดยย่อนะครับ Agenda ของงานในวันนี้เนี่ยนะครับ จริงๆ ปกติเราจะเริ่มกันตั้งแต่ประมาณหกโมงครึ่งนะครับ แต่แต่ว่าเราเลื่อนมาอาจจะเลื่อนมาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีกล่าวต้อนรับโดยและบรรยายพิเศษโดยดรลอมนะครับ เกี่ยวกับบทบาทของ TISA กับการยกระดับมาตรฐานบุคลากรด้าน Information Security ของประเทศไทยนะครับ แล้วถัดจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นตอนประมาณหกโมงห้าสิบถึงหนึ่งทุ่มสามสิบนาทีนะครับ ก็จะเป็นอาจารย์สมหมายจะมาพูดในเรื่องเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับ พี ซี ไอ ดี เอส เอส นะครับ Agenda อาจจะไปปรับเปลี่ยนนิดหน่อยเพราะว่าอาจารย์ปริญญาจะมาช่วงสุดท้ายปิดงานนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตอนทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มสิบนาทีเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอาจารย์ชยากรนะครับ พูดถึงเรื่องของหัวข้อความสำคัญของมาตรา ยี่สิบห้า กับ National Critical Infrastructure นะครับ แล้วก็จะมีการพักเบรกสักสิบนาทีนะครับสองทุ่มยี่สิบถึงสองทุ่มห้าสิบนาทีอาจารย์ปริญญาก็จะมาพูดเกี่ยวกับงาน อาร์ เอส เอ Update งาน conference ระดับโลกนะครับที่ซานฟรานซิสโกนะครับ ส่วนสองทุ่มห้าสิบถึงสามทุ่มสามทุ่มเนี่ยอีกสิบนาทีสุดท้ายนะครับ ผมก็จะมาพูดเกี่ยวเรื่องของการ call for paper นะครับ ณ วันนี้เนี่ยเราอาจจะเป็นกรรมการ TISA มาพูดทั้งหมดใช่ไหมครับ แต่ในครั้งหน้าเนี่ยนะครับ อีกประมาณ สอง เดือนเราจะจัดงานทุกๆ สอง เดือนนะครับ เราก็จะมีการเชิญในเวทีในฟลอร์เนี่ยอาจจะส่งบทความหรือส่ง Presentation เนี่ยขึ้นมาร่วมเป็นวิทยากรร่วมกับเราด้วยนะครับ เพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยอาจจะมีความเชี่ยวชาญในแต่ละ industry ที่แตกต่างกัน ก็เอาประสบการณ์เหล่านี้มามาแชร์กันแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวให้อาจารย์ลอมได้บรรยายพิเศษนะครับ ขอเชิญอาจารย์ลอมเลยนะครับ